รีวิวน้ำหอมกลิ่นหอมสดชื่น หอมแบบสะอาดสะอาดฉีดแล้วไม่ฉุนที่แอมใช้แล้วชอบกันค่ะ กลิ่นแรกที่แอมใช้บ่อยที่สุดในช่วงนี้นะคะ ยกให้เป็นของ Jo Malone London กลิ่น Orange Marmalade ค่ะ เป็นกลิ่นที่มัน unique มาก ไม่ค่อยเคยได้กลิ่นนี้จากที่ไหน กลิ่นจะเป็นหอมแบบสดชื่นสดชื่น fresh fresh กลิ่นแบบส้ม citrus คุณหนูที่อาบน้ำใหม่ๆ สดชื่น มีเสน่ห์มีความสดใสเป็น character ที่คือฉีดแล้วคือรู้สึกแบบนั้นเลย ต่อมานะคะน้ำหอมที่ติด my fave มาตลอด เอ โอ ซี ค่ะ เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะทุกคน กลิ่น Marimba นะคะ หอมมากทุกคนเป็นกลิ่นหอมสดชื่นที่แบบชอบมาก โหกลิ่นมันเป็นหอมสดชื่นที่แบบผู้ดีมากทุกคนแต่เป็นผู้ดีแบบสดชื่นมากๆเลยนะ ใช้จนมันเหลือเท่านี้แล้วทุกคนโน้ตเขาก็คือ top จะเป็นส้มๆแล้วก็ออกมีเลมอนด้วยนะคะ ส่วน middle note จะเป็นพวกกลิ่นกุหลาบลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยคือมันเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาติที่แบบชอบมากเลยใครไปเกาหลี ฝากซื้อด้วย ใครที่ชอบกลิ่นออกแนว floral fruity นะคะ ดูเป็นสาวหวานสดใสน่ารักนุ่มนิ่มนะคะ มากลิ่นนี้เลยค่ะ ของ Lanvin ขวดม่วงที่แบบเออดังมากๆอยู่แล้วเนาะเขาจะแบบหอมหวานสดใส น่ารัก floral fruity ประมาณนี้เลย จะสดชื่นน้อยกว่า แต่ว่าจะมีความแบบน่ารักนุ่มนิ่มนะคะ กลิ่น top note ของเขาเนี่ยจะเป็น green lilac แล้วก็ lemon leaf นะคะ middle ของเขาเนี่ย green tea อ่ะเป็นแบบชาอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ความรู้สึกแบบละมุนละมุนอีกอย่างคือแอมมันจะชอบฉีดผมมาก ก็คือกลิ่นมันหอมฟุ้งมากทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกกลิ่นที่ชอบนะคะ กลิ่นนี้ English Pear Freesia ก็คือแบบอ่ะทุกคนรู้จักเพราะว่าดังอยู่แล้วใช่ไหมกลิ่นเขาก็หอมจริงๆแหละ หวานสดชื่นที่อาจจะฉุนกว่ากลิ่นก่อนอันนี้นิดนึง แต่มันยังไม่ได้เป็นน้ำหอมที่ถือว่าฉุนสำหรับแอมได้ลุคที่ดูหรูหรา สวยหรูดูแพงมากขึ้น luxu นะคะ ยิ่งไปออกงงออกงานทำงานอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะเลยนะคะ แบรนด์หนึ่งนะคะของแบรนด์ไทยนะ Journal ค่ะ กลิ่นนี้คือกลิ่น First Love นะคะทุกคน ถ้าใครเคยลอง Jo Malone London เมื่อกี้นะ เราชอบกลิ่นประมาณ English Pear แบบนั้นนะมาตัว Journal First Love ค่ะ กลิ่นจะออกคล้ายๆกันข้อดีของ Journal นะ ด้วยความที่น้ำหอมเขาเป็น oil เป็นหลักใช่ไหม จะทำให้กลิ่นติดทนมาก ฉีดตั้งแต่เช้าก็คืออยู่ยันเย็น ต้องระวังไม่ให้ตัวน้ำหอมเนี่ยโดนเสื้อผ้านะคะ ไม่งั้นนะเดี๋ยวจะเหลืองนะกลิ่นมีความหอมหวานมากๆแต่ว่าจะมีความเป็นเหมือนกลิ่นแพรเนี่ยแหละที่เออออกแนว floral นะคะ เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้เนาะ กลิ่นสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือ Elizabeth Arden นะคะ กลิ่น White Tea ค่ะ เป็นอีกกลิ่นที่ฉีดตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะคะ ก็ใช้มาประมาณเกินครึ่งขวดแล้วนะ จะเป็นกลิ่นแบบ White Tea อะทุกคนจะเป็นกลิ่นชาที่แบบหอมสะอาดสะอาดเบาจมูกอะสดชื่นอะคือถ้าใส่ชุดก็จะเป็นชุดสีแบบว่าออกขาวครีมหรือเป็นชุดประมาณนี้เลยอะนึกออกปะพอฉีดปุ๊บคือลุคประมาณนี้เลยอะอ่อนนุ่ม humble โอเคแล้วนี่ก็คือน้ำหอมกลิ่นแบบหอมสดชื่นที่แอมชอบนะคะ แล้วเพื่อนๆมีกลิ่นหอมสดชื่นไหนในใจแบบคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเดี๋ยวจะไปลองนะคะ มาป้ายยาแอมบ้าง และใครอยากให้รีวิวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ